สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Minny Thiprapha นะคะ วันนี้เรามาทำไข่เจียวนะคะ กินกับตำแตงค่ะ ไข่เจียวทอดเสร็จแล้วนะคะ ทำเองทานเองค่ะ แตงนะคะตำแตงแล้วก็ตำเองค่ะโอ้น่าอร่อยมากเลยค่ะยั่วๆนะคะ กินข้าวเย็นกันค่ะตำแตงกับไข่เจียวค่ะ